หลักๆก็คืออยากเรียนเชิญทุกคน ครับมาร่วมบุญครั้งใหญ่นี้ด้วยกันเพราะว่าพอเราปฏิสังขรณ์โบสถ์เก่ามหาอุดนะเนาะ
ครับ
ในในปีนี้ใครก็เรียนเชิญมาร่วมบุญด้วยกันเหมือนปลุกตำนานขึ้นมาใหม่เลยเนาะเพราะว่าวัดปากทะเลนี่แทบไม่เคยมีคนรู้จักเลย แต่ที่นี่ก็ยังมีมียี่เมื่อกี้เราพูดถึงหลวงพ่อบุญรวบหรือหลวงพ่อไพ่เนี่ย
ครับ
ที่เป็นลูกบุญธรรมในองค์หลวงพ่อทองสุขอะ
ครับ
ถ้าใครไปปากทะเลวัดในปากทะเลไปกราบสังขารท่านได้ท่านสังขารท่านยังคงอยู่ไม่เน่าไม่เปื่อย
อืม
ท่านไปมรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
อ่าร่างสังขารยังเป็นอมตะสังขารอยู่จนถึงปัจจุบัน
อืมครับผม
ยังยังมีอยู่นะที่นั่นก็ไปกราบสังขารท่านได้ เราตอนเนี้ย ทางเราทางเขาไม้แดงก็ดีทางสมาคมโหราศาสตร์สากลก็ดีหรือหลายๆภาคส่วนหรือพระเกจิหลายๆวัดเนี่ยท่านก็มาร่วมช่วยกันเอามวลสารมาให้อย่างวัดตโนดหลวงท่านก็มอบมาให้มวลสารเนาะแล้วก็วัดเครือวันท่านก็มาช่วย
ครับ
คือเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วย ฟื้นตำนานของหลวงพ่อแก้ว นะเพราะว่าอาจจะขาดหายไปนานแล้วที่ว่าไม่มีคนรู้คนรู้จักท่านในนามวัดเครือวันแต่เรากลับมาโดยใช้ผงเก่าสมัยท่าน
ครับ
มวลสารรุ่นนี้ก็จะเป็นผงเก่าๆของเกจิอาจารย์ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับแล้วก็จัดสร้างขึ้นมาเพื่อ ทำนุบำรุงพุทธศาสนา
อืมครับ
ก็คือจุดประสงค์หลักของมวลสารนี้วัตถุประสงค์แรกเลยคือปฏิสังขรณ์โบสถ์ สองคือจัดงานสมโภชโบสถ์วาระหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปี อ่าก็ที่ที่เราจะเห็นว่าจัดงานวันงานวันที่สามก็คือพุทธภิเษกด้วยแล้วก็สมโภชโบสถ์ไปด้วย สามก็คือ นำวัตถุมงคลเนี่ยที่เราจัดสร้างไปแจกน้องๆทหาร อ่าวัตถุประสงค์หลักของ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 ทางทางที่เราจัดสร้างนะ
ครับ
ครับ
แล้วพิธีวาระต่อไปเนี่ยจะมีวันไหนไหมครับอาจารย์
วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ อ่าเลิกเสาห้าแต่เป็นเสาห้าเขาเรียกบางคนก็เรียกเสาห้าน้อยเนาะเพราะเสาเสาขึ้นห้าค่ำเดือนห้า แต่อันนี้มันเสาขึ้นห้าค่ำเดือนสาม อ่า เสาขึ้นห้าค่ำเหมือนกันแต่ตกเดือนสามแล้วก็ เขาเรียกว่าเลิกมหาอำนาจ
อืมครับ
อืมเลิกมหาอำนาจแล้วก็ เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด กำลังพระแม่ธรณี
อ๋อครับผม
อ่า หลวงพ่อสง่าท่านก็วางฤกษ์ให้แล้วก็จะพุทธภิเษกวาระวาระเนี้ยที่วัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี
อืมครับ
อ่าวัดเครือวันชลบุรีก็จะมีพระเกจิคณาจารย์บางส่วนท่านมาร่วมพุทธภิเษกอย่างอาทิหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงพระครูศรีปัญญาคุณมหาชุมพลวัดนาเขื่อน หลวงพ่อเพชรปริปุณโญ วัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเป็นคร่าวๆแล้วก็หลวงพ่อมหาเอกเจ้าอาวาสวัดในปากทะเลผู้สืบสานสายวัดในปากทะเลเป็นศิษย์ในองค์หลวงพ่อรวบวาระใหญ่วันที่สิบสามมีนาคมใครสะดวกใครว่างเรียนเชิญในงานจะมีพระเกจิคณาจารย์มาร่วมเยอะแล้วก็มีโรงทาน
อืม ครับ
และหลังจบพิธีแล้วก็มีวัตถุมงคลที่ระลึกแจกแก่ประชาชนที่ไปร่วมงานด้วยอย่างตะกรุดตะกรุดดอกยาวดอกครูเราสร้างห้าสิบเก้าดอกด้านในก็จะเป็นยันครูของสายวัดโตนดหลวง อ่าซึ่งจะมีพระ รุ่นเนี้ยพระเป็นผู้จารทั้งหมดนะ ก็จะมีหลวงกี้มหาปีชาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหงส์นารามซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ในในสายหลวงปู่นนท์วัดเขาพรานทูป
อ๋อครับผม
อ่าท่านก็มาช่วยจารแล้วก็เจ้าวาดวัดในปากทะเล ซึ่งท่านสืบมาจากหลวงพ่อรวบ ใช่ไหมครับแล้วก็พระเกจิคณาจารย์หลายรูปมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตะกรุดเนี่ยเราจานยันประทับหน้าประทับหลังนะ ประทับหลังตามตำราแล้วก็ใส่ตีสีอีกฝั่งหนึ่งตามตำราด้วย
ปกติเคยเห็นแต่ตะกรุดที่จานด้านด้านหนึ่งครับ
ด้านเดียว อันนี้ประทับหลังด้วยตีสิงเห
ครับ
ครับก็จะมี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 สร้างตะกรุดจะมีดอก <coughs> ดอกดอกฟู อ่าแล้วก็มีดอกสามนิ้ว สามนิ้วเนี่ยสร้างแค่สามร้อยดอก
ครับ
ส่วนสองนิ้วเนี่ย ตะกรุดสาริกาจินดามณี อ่าสาริกาจินดามณีคือจานยันนะจินดามณีณณจินดามณีเป็นที่เรื่องชื่อลือชาของจังหวัดเพชรบุรีอยู่แล้ว อ่าจินดามณีก็ที่เขาเล่ากันว่ามนมนสังทองครับ
อ๋อครับ
เนาะจินดามณีก็ยันตรงเนี้ย ที่เรามาลงกันคือหลวงพ่อยุทธท่านได้ได้สืบทอดมา ต้นสายเขาว่าเป็นของหลวงพ่อแก้ว ก็ณจินดามณีมาลง ครับแต่ตัวเนี้ยน่าจะหมดแล้ว สร้างแค่สองร้อยดอก
อืม
แล้วก็จะมีไอ้ที่เราเราเห็นนะคือเป็นตะกรุดเปลือยนอกผุดผงด้านในแจกทหาร
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีลูกอม อันนี้เป็นผงเก่าของหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อปอดเลยจะมีน้ำน้ำเลิกเนี่ยแค่สิบเก้าลูกคือถักเชือกตามตำราโบราณเลย